ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอปหารายได้นะครับ อีกแอปหนึ่งนะครับ ซึ่งทำรายได้ได้จริงนะฮะ ผมเคยแลกมาแล้วนะครับ ดูประวัตินะฮะ ผมเพิ่งโหลดมาเมื่อวานนะฮะ ทำไปแป๊บเดียวนะครับ แลกมาแล้วครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยู เอส นะฮะแอปที่จะมาแนะนำก็คือแอปนี้เลยครับ สำหรับ Lin Download ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ แอปนี้ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ พอกดเข้ามา อ่า มันก็จะมีงานให้ทำนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งโหลดมาได้ไม่กี่วันเองนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่น เก็บตังค์แป๊บเดียวก็สองเหรียญแล้วครับ ขั้นตอนการหาเงินแล้วก็จะดูวิดีโอไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ พอขีดตรงข้างใต้มันเต็มเราก็จะได้รับรางวัลนะครับ ตามที่มันกำหนดมาให้ครับ นี่ครับ อ่า เพื่อนๆสามารถมาเล่นกิจกรรมหมุนลัคกี้ตรงนี้นะฮะ มันจะให้หมุนทุกวันเลยฮะ วันละห้าครั้งครับ ตรงนี้นะครับ หมุนลัคกี้ อันนี้ก็คือเวลาเราเชิญเพื่อนเราก็จะได้รับรางรางวัลตัวนี้นะฮะ หนึ่งคนต่อหนึ่งอันนะครับ อ่ะ เมื่อกี้เราได้รับรางวัลเราก็จะมาเปิดฮะ นี่เป็นเหรียญคอยนะฮะ อ่ะ หลายคนถามว่าแล้วมันจะแลกเงินยังไง แลกเงินตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนจากคอยให้เป็นเงินนะครับ เพื่อแลกเข้าสู่ PayPal อ่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น PayPal สดนะครับ อ่า มันบอกว่าตรงนี้ต้องเชิญเพื่อนห้าคนถึงจะแลกได้ใช่ไหม เมื่อก่อนมันสามารถแลกขั้นต่ำได้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญนะฮะ แต่พอผมแลกไปแล้วมันก็บอกว่าให้เชิญเพื่อนห้าคนถึงจะแลกขั้นต่ำห้าเหรียญได้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับ ดูครับประวัติการถอนนี่ครับ ถอนไปแล้วนะ เอ่อ สำหรับใครที่ยังไม่แลก แลกเงินไม่ได้ก็ให้เข้ามาใส่โค้ดของเพื่อนนะครับ วิธีดูโค้ดดูยังไงวะ แป๊บนึงครับ นี่ครับ ให้เรา copy โค้ดตรงนี้นะ แล้วก็เอามากรอก เอามากรอกตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆ copy โค้ดมาแล้วก็เออแลกรางวัล เราก็จะได้รับเป็น เอ่อ ถ้าเราใส่รหัสแนะนำเพื่อนนะครับ ครั้งแรกเราก็จะได้เป็น เป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ ฟรีๆเลยครับ หนึ่ง หนึ่งอันนะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะฮะ ผมจะทิ้ง Lin Download ไว้ข้างล่างนะฮะ แล้วก็ใครที่ยังไม่มีรหัสแนะนำเพื่อนนะฮะ ใส่รหัสของผมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สะสมเงินครบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาแลกเงินให้ดูอีกทีนะครับ บ๊ายบายครับ